สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pathomporn Rattanasippakon นะคะ วิชาการผลิตเห็ด วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเห็ด ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเห็ดนะคะ ลักษณะทางชีววิทยาของเห็ด เห็ดนะคะคือชีวอินทรีย์หรือว่าเชื้อราจัดอยู่ในอาณาจักรฟังไจนะคะ เห็ดเป็นเชื้อราแต่เชื้อราทุกชนิดไม่ใช่เห็ดค่ะ มีหลักฐานรูปพรรณสันฐานแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดของเห็ด เห็ดนะคะไม่มีคลอโรฟิลล์จึงไม่สามารถสังเคราะห์แสงและสร้างอาหารเองได้ ต้องอาศัยสารมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ รวมถึงสิ่งไม่มีชีวิตด้วยค่ะ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต สรรพคุณของเห็ดสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ด้านได้แก่ ด้านสรรพคุณทางอาหารหรือคุณค่าทางอาหาร ด้านสรรพคุณทางยา และด้านของเศรษฐกิจในประเทศและนอกประเทศค่ะ ด้านแรกเลยนะคะ คือด้านสรรพคุณทางอาหาร มนุษย์รู้จักเห็ดและนำมาบริโภคเป็นเวลานานแล้วนะคะ มีหลักฐานว่าเห็ดเกิดขึ้นบนโลกนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีเลยค่ะ เห็ดจัดเป็นอาหารที่มีรสชาติที่ดี น่ารับประทาน รสชาติของเห็ดนะคะ มีกรดอะมิโนกลูตามิกเป็นองค์ประกอบส่งผลให้เห็ดมีเอกลักษณ์และมีรสชาติที่น่ากินค่ะ ค่ะ ต่อมาด้านที่สองนะคะ ด้านสรรพคุณทางยา จะแบ่งออกไปตามแต่ชนิดของเห็ดนะคะ เห็ดแต่ละชนิดจะมีสรรพคุณทางยาไม่เหมือนกันค่ะ อันแรกนะคะ ชนิดแรกก็คือเห็ดแชมปิญองค่ะ ไม่ได้อ่านว่าแชมปินองนะคะ อ่านว่าแชมปิยอง เห็ดแชมปิญองนะคะ สรรพคุณทางยาช่วยในการย่อยอาหาร แก้โรคความดันโลหิตสูง ยับยั้งเซลล์มะเร็งค่ะ ชนิดต่อมานะคะ ได้แก่เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองนะคะ ช่วยถอนพิษไข้ได้ดี บำบัดอาการปวดหู บรรเทาอาการของโรคงูสวัด บรรเทาอาการของโรคไฟลามทุ่ง และแก้พิษงูต่างๆได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร บำรุงกระเพาะ บรรเทาอาการปวดฟันค่ะ และก็ชนิดต่อมาก็คือเห็ดนางรม บรรเทาอาการปวดเอว ปวดขา ลดระดับน้ำตาลในเลือด ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เห็ดหัวลิง บางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมในท้องตลาดเช่นเดียวกันค่ะ เห็ดหัวลิงนะคะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน บำบัดอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าจากการที่เราเครียด เราวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ สรรพคุณทางยาต่อเลยนะคะ เห็ดตีนแรดค่ะ ยับยั้งเซลล์มะเร็ง บรรเทาอาการกระเพาะอักเสบค่ะ ต่อมาคือเห็ดแครง เห็ดแครงนะคะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งช่วยต่อต้านนะคะ เชื้อไวรัส ยับยั้งเซลล์มะเร็งเช่นเดียวกันค่ะ และต่อมาก็คือเห็ดโคน เห็ดโคนเราจะเจอได้ในพื้นที่ที่เคยเป็นจอมปลวก หรือมีปลวกอาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ หรืออีกชื่อนึงเราเรียกว่าเห็ดปลวกนั่นเองค่ะ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงร่างกาย สร้างความแข็งแรง ให้ส่วนท้องและส่วนกระเพาะอาหาร ทำให้ระบบย่อยเราดียิ่งขึ้น ดูดซึมอาหารได้ดี และยังรักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยค่ะ สรรพคุณทางยาต่อเลยนะคะ ต่อไปคือเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางในประเทศไทยมีการผลิตเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ทั้งยังบริโภคมากที่สุดในประเทศอีกด้วยค่ะ เห็ดฟางนะคะ สรรพคุณทางยาได้แก่ ช่วยลดการติดเชื้อต่างๆ ช่วยสมานแผล ลดอาการผื่นคัน ชะลอและยับยั้งเซลล์มะเร็ง บำรุงร่างกาย บำรุงตับ บำรุงแก้ช้ำใน ช่วยรักษาโรคเหงือกและฟันนะคะ และก็ปิดและก็เปิดค่ะ และต่อมานะคะ เห็ดชนิดต่อมาได้แก่เห็ดยานางิค่ะ เห็ดยานางิช่วยขับปัสสาวะทำให้ม้ามแข็งแรง ลดอาการท้องแข็งค่ะ ต่อมาคือเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมช่วยรักษาอาการหวัด ไข้หวัดอะไรพวกนี้นะคะ ช่วยป้องกันอาการตับแข็ง ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเห็ดตับเต่านะคะ เห็ดตับเต่ามีรสเย็น บำรุงร่างกาย บำบัดอาการปวดหลัง หรือปวดเส้นเอ็นปวดกระดูกต่างๆ อ่า ต่อมาคือเห็ดหลินจือค่ะ เห็ดหลินจือได้ขึ้นชื่อว่า อ่า เป็นตัวยาที่มีคุณค่ามากๆอีกหนึ่งชนิดเลยนะคะ เห็ดหลินจือช่วยระบบไหลเวียนเลือดได้ดี ระบบทางเดินหายใจ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน บรรเทาอาการโรคไขข้อ ช่วยต้านโรคมะเร็ง และยืดอายุผู้ป่วยโรคเอดส์ได้ด้วยค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ ได้แก่ด้านเศรษฐกิจค่ะ ในแต่ละปีทั่วโลกมีการผลิตเห็ดประมาณ สี่จุดสองเจ็ด ล้านตัน เห็ดที่ผลิตมากที่สุดได้แก่เห็ดแชมปิญอง รองลงมาก็คือนางฟ้านางรม มีผลผลิตโดยประมาณทั้งหมดนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเห็ดทั้งหมด สำหรับเห็ดฟางนะคะ นิยมผลิตในแถบร้อนชื้นของเอเชีย ซึ่งประเทศไทยนะคะ ผลิตเห็ดฟางเป็นอันดับหนึ่ง และก็บริโภคเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ มีผลผลิตนะคะ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตันนะคะ คิดเป็นมูลค่าราวๆประมาณนะคะ เจ็ดพันสิบสี่ ล้านบาท ก่อให้เกิดธุรกิจหมุนเวียนในประเทศไทยค่ะ ด้านเศรษฐกิจต่อเลยนะคะ มีการจำหน่ายเห็ด วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตเห็ด และธุรกิจแปรรูปของเห็ดนะคะ มีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบา ท และยังมีการส่งออกในรูปของเห็ดสด เห็ดแห้ง เห็ดปรุงแต่ง สามารถสร้างรายได้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบจุดหนึ่ง ล้านบาท และยังมีการนำเข้าเห็ดในรูปของเห็ดสด เห็ดแห้ง เห็ดปรุงแต่ง มีมูลค่ารวมถึง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท แสดงให้เห็นว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการผลิตเห็ดหลากหลาย ผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อจำหน่ายได้เป็นมูลค่าค่อนข้างมาก วันนี้เราเรียนรู้เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเห็ดไปพอสมควรแล้วนะคะ ค่ะในครั้งถัดไปนะคะ เราจะเรียนเรื่องโครงสร้างหรือส่วนประกอบของเห็ดนะคะ แล้วก็วงจรชีวิตของเห็ดว่าเขาอยู่กันยังไง เป็นมายังไง สืบพันธุ์ยังไง และต่อด้วยการจำแนกของชนิดของเห็ดค่ะ ว่ากินได้หรือกินไม่ได้หรือมีประโยชน์ด้านอื่นๆอีกไหม เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้สวัสดีค่ะ